ขออนุญาตถอดแมสนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเรา มาอยู่ที่ตำบลสองพี่น้องนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะตำบลได้อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่เลยวัดไผ่โรงวัวขึ้นมา วันนี้เราอยู่ในโครงการของ U2T นะคะ ในส่วนของ ที่สองพี่น้องเนี่ยจะเป็นเรื่องของโครงการสตาร์ทอัพนะคะ เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะคะ ทีนี้ที่นี่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นทางผ่านนะคะ ถ้าผ่านเข้ามาเลยวัดไผ่ลงมาเรื่อยๆนะคะ มันจะมาถึงโค้งโค้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นป้ายอันนี้ ที่นี่เป็นศูนย์โอท็อปนะคะ ของที่ตำบลสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ข้างในมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน วันนี้ขออนุญาตกางเกงขาสั้นน้ำท่วมค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในมีอะไร เชิญตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าสำหรับในส่วนของพื้นที่นะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Cotton Tree เป็นร้านที่ผลิตนะคะ เสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายทั้งหมดรวมถึงพวกกระเป๋าเครื่องประดับต่างๆเนี่ยที่ทำขึ้นจากผ้าฝ้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห วันนี้เรามาเจอ3เลยนะ3คนนะคะ ขออนุญาตทุกคนแต่งตัวตามสบายเนื่องจากน้ำท่วมนะคะ นะคะ ทีนี้ที่นี่มีอะไร นะคะ ด้านในจะเป็นโชว์รูมนะคะ เป็นโชว์รูมที่เกี่ยวกับเรื่องของผ้าฝ้ายทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋านะคะ รวมถึงเครื่องประดับที่เป็นพวกตุ้มหูต่างๆนะคะ แล้ว ใครมาถึงที่นี่จริงๆต้องบอกว่าร้านนี้ แบบ เห็นแบบชุดสีน้ำตาลที่อยู่ทางซ้ายสุดไหมคะ เห็นไหม
ไม่ค่อยชัด
ฮะ
ไม่ชัด
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเอารูปให้ดูนะคะ ด้านในชุดนั้นเนี่ยพิธีกรรายการ The Face ใส่เรียบร้อย รวมถึงชุดที่อยู่ตรงโชว์รูมด้านหน้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาที่สองพี่น้องอย่าลืมแวะร้านนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ ชุดสวยแบบดี เพราะทุกอย่างมีแค่ชิ้นเดียวในโลกนะคะ อันนู้นเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์อาจจะดูแบบว่าชำรุดนิดนึงเนื่องจากว่าตั้งแต่ตี 2แล้วน้ำท่วมนะคะ ทีนี้คนต่อมาเสื้อสีน้ำเงินอันนี้เป็นพี่ชื่อพี่แอ๋วนะคะ ขออนุญาตอวดผลิตภัณฑ์ของพี่เยานะคะ เจ้าของคอตตอนทรีนิดนึง อันนี้เป็นหมวกนะใบละ250 บาทซื้อได้เก๋ๆเลย เพราะว่าหมวกทุกใบมีแค่ใบเดียวในโลกนะคะ ออกแบบเองให้คนตัดเย็บเองนะคะ แล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ฝีมือช่างออกแบบมาแล้วแต่ใครชอบนะคะ อันนี้อันหนึ่งส่วนของพี่แอลค่ะ พี่แอลนี่เขาทำจนนิ้วล็อกไปหมดแล้วนะ คือทุกวันนี้ลูกห้ามทำแล้ว แต่ก็ยังแอบทำนะคะ นี่เลยตะกร้าคุณนายใช้เชือกถักนะนะคะ อันนี้ก็พยายาม อย่าคิดว่าอันนี้ทำง่ายๆนะจ๊ะ นี่สั่งมา3 เดือนแล้วเพิ่งจะโผล่มานะจ๊ะ ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของอีกหนึ่งเจ้าของผลิตภัณฑ์หนึ่งของที่นี่นะคะ ส่วนคนสุดท้ายที่เห็นเสื้อสีแดงเก๋ๆนะคะ ที่นี่ค่ะ ที่นี่ที่สองพี่น้องเนี่ย อำเภอสองพี่น้องเนี่ยมันจะเป็นชุมชนสำหรับคนที่ทำเปลยวนนะคะ อันนี้เป็นเปลยวน หลังหนึ่งก็เท่าไหร่นะคะพี่อันนี้ 1,200 1,300ถูกมากบอกเลยนะ จริง ๆ แล้วราคาเนี้ยทุกวันนี้มันหาซื้อไม่ได้แล้วเพราะทุกอย่างเราทำขึ้นมาจากเชือกแล้วก็ผ้าฝ้ายด้วยฝีมือของคนล้วนๆนะคะ ดังนั้นทุกอย่างเป็นเรื่องของงานชุมชน ที่ถ้าเกิดว่าใครได้เดินทางผ่านไปผ่านมาลองมาแวะดูค่ะ แวะชมสำหรับชุมชนคลองมะดันนะคะ ที่เทศบาลที่ตำบลสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีมีของดีเยอะมากๆนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ ที่นี่ นะคะ ฝากไว้ด้วยชุมชนคลองมะดันสองพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ